พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศของการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเปิดให้ร้านค้าลงทะเบียนที่จังหวัดจันทบุรีและหลายๆพื้นที่เป็นไปอย่างคึกคักค่ะถึงแม้ว่าบางที่จะมีอุปสรรคอยู่บ้าง บรรยากาศวันแรกของการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งพลัสในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเป็นไปอย่างคึกคักนะคะพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากเดินทางมาลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยสาขาต่างๆอย่างต่อเนื่องโดยต่างคาดหวังค่ะว่าโครงการนี้จะช่วยกระตุ้นยอดขายและเศรษฐกิจในท้องถิ่นได้อีกครั้งประชาชนส่วนใหญ่ระบุนะคะว่าขั้นตอนการลงทะเบียนไม่ยุ่งยากใช้เวลาไม่นานเจ้าหน้าที่ธนาคารให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดและบริการด้วยความรวดเร็วพร้อมกับแนะนำให้เตรียมเอกสารให้ครบถ้วนก่อนที่จะมาที่ธนาคารเพื่อความสะดวกในการดำเนินการในขณะเดียวกันธนาคารกรุงไทยได้แจ้งเตือนร้านค้าเดิมที่เคยเข้าร่วมโครงการหากมีการเปลี่ยนแปลงสถานที่หรือผู้ประกอบการต้องเตรียมเอกสารรับรองให้ครบถ้วนตามที่กำหนด ด้านของนางแดงมีเพียรแม่ค้าขายขนมโตเกียวที่ตลาดสิริการเปิดเผยนะคะว่าดีใจมากที่โครงการนี้กลับมาเพราะเชื่อว่าจะช่วยให้พ่อค้าแม่ค้ามีรายได้เพิ่มขึ้นจริงหลังจากที่หลายคนรอโครงการเงินดิจิทัลมานานนะคะพร้อมกับกล่าวขอบคุณรัฐบาลภายใต้การนำของนายอนุทินชาญวีรกูลที่ให้ความสำคัญกับพ่อค้าแม่ค้าและประชาชนระดับรากหญ้าโดยโครงการคนละครึ่งพลัสถือเป็นมาตรการเร่งด่วนในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากให้กลับมาคึกคักทั่วประเทศค่ะ
รอบนี้ก็คิดว่าน่าจะดีค่ะ เพราะว่ามันดีกว่าคนหมื่นๆเนาะเงินหมื่นบางคนได้ไม่ได้ ส่วนมากจะไม่ได้กันละเยอะ แต่ตอนนี้มันได้กันทุกคนเนาะมันก็ดี ก็มีบัตรประชาชนนะแล้วก็ บัญชีธนาคารที่เราไอ้เนี่ยที่เราจะให้ เขาสแกนโอนเข้ามาให้เรานะคะ แล้วก็ เอกสารที่เราจะไปให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้เรา แล้วก็รูปถ่ายหน้าร้านเรา ก็ไม่นานค่ะ เขาก็บริการดีไม่นานค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ ท่านอนุทินเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่ามันจะเป็นโครงการที่ดีมากสำหรับประชาชนตัวเล็กๆเนาะพ่อค้าแม่ค้าบางคนทุกวันนี้จะแย่กันแล้วนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็รอเงินหมื่นเนาะแต่เขาก็ไม่ได้กันเขาก็รู้สึกเสียใจมากตรงนี้ พอดีมามีคนละครึ่งมาเราก็ดีใจมาก ถามได้เลยว่าพ่อค้าแม่ค้าทุกคนน่ะภูมิใจมากที่ท่านอนุทินน่ะเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งค่ะอยากจะขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ส่วนบรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยสาขาสระแก้วอำเภอเมืองสระแก้วเป็นไปอย่างคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะพ่อค้าแม่ค้าจำนวนมากทยอยเดินทางมาตั้งแต่ก่อนเวลา 8 นาฬิกาเพื่อเข้าร่วมลงทะเบียนในโครงการคนละครึ่งพลัสรอบใหม่ซึ่งเปิดให้ร้านค้าใหม่ลงทะเบียนเป็นวันแรก เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะก็ได้จัดระบบคิวและพื้นที่รองรับอย่างเป็นระเบียบ พร้อมกับให้คำแนะนำขั้นตอนการสมัครใช้แอปถุงเงิน โดยเฉพาะผู้ค้ารายย่อยและผู้สูงอายุที่ไม่ถนัดด้านเทคโนโลยี ทั้งนี้ก็มีการแจกบัตรคิวเพื่อป้องกันความแออัด ขณะที่ร้านค้าที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งรอบก่อนหน้า ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เพียงกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังก็สามารถเข้าร่วมได้ทันทีค่ะซึ่งโครงการคนละครึ่งพลัสถือเป็นมาตรการสำคัญในการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานราก เพิ่มกำลังซื้อของประชาชน และช่วยให้ผู้ประกอบการรายย่อยในจังหวัดสระแก้ว ได้มีรายได้หมุนเวียนต่อเนื่องอย่างยั่งยืน ส่วนที่จังหวัดระยองการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสสำหรับร้านค้ารายเดิมและรายใหม่ที่สนใจเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง 2568 ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ตลาดซอยไร่ร้างเทศบาลเมืองตราดสอบถามการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสค่ะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้ารายเดิม พบว่ายังไม่สามารถเข้าระบบเพื่อยืนยันเข้าร่วมโครงการได้ เนื่องจากสัญญาโทรศัพท์ล่มนะคะ หนึ่งในแม่ค้าในตลาดซอยไร่ร้างระบุค่ะว่าเห็นด้วยกับรัฐบาล ที่นำโครงการคนละครึ่งกลับมาใช้อีกครั้ง เนื่องจากปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดี อยากจะให้มีโครงการนี้เกิดขึ้น เพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจของบ้านเรา ภาพรวมก็ต้องขอบคุณรัฐบาลนะคะ จะให้มีโครงการคนละครึ่งต่อไป เพราะว่าช่วยเพิ่มรายได้แล้วก็แบ่งเบาภาระของผู้ประกอบการรายย่อยได้เยอะค่ะ
ค่ะดีมากเลยจ้ะ
แล้วปัจจุบันนี้ขายของเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ พักหลังมันก็เงียบๆไปหน่อยแต่ถ้าว่ามีโครงการในนี้ขึ้นมาใหม่มันก็จะดีขึ้น ดีเหมือนคราวที่แล้วอะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ได้ยอดเพิ่มขึ้นไง